นะคะสิรินุชนาถวังสกุลนะคะ วันนี้ก็ได้มาสรุปฐาน ห้า ฐานการเรียนรู้นะคะ แต่ว่าฐานของจิจะสรุปเป็นฐานที่หนึ่งนะคะ ฐานแรกฐานที่หนึ่งเบื้องต้นนะคะ ที่เราต้องเรียนรู้นะคะนะคะ ฐานที่หนึ่งการเริ่มต้นธุรกิจพร้อมมิตรคือส่วนสำคัญที่สุดที่เราจะทำธุรกิจ Prommit Global นะคะ การเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ อันดับแรกก่อนนะคะ การใช้ผลิตภัณฑ์ให้ประทับใจนะคะ เราควรใช้ผลิตภัณฑ์ให้ประทับใจก่อน เพราะว่าถ้าเราคิดอยากทำธุรกิจนะคะ เพราะว่าการที่เราได้ทานผลิตภัณฑ์ให้รู้ เราต้องรู้ก่อนว่าบริษัทนั้นมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง มีเจ็ดชนิดนะคะ ผลิตภัณฑ์ แต่อันดับแรกที่เราจะต้องทำคือทาน ซื้อมาทานเองให้ตัวเองเห็นผลก่อนนะคะ ที่ที่จะจะไปแนะนำให้คนอื่นผู้มุ่งหวังของเราได้รู้ เหมือนอย่างเช่นตัวเราเองนะคะ อยากหุ่นดี เราควรทานผลิตภัณฑ์ตัวไหนคะ กาแฟพร้อมคอฟฟี่นะคะ อยากให้หุ่นดีเราต้องทาน อันดับแรกเลย เราต้องสังเกตการดื่มกาแฟ ชงน้ำร้อนใช่ไหมคะ นะคะ รสชาติเป็นยังไงคะ กลิ่นเป็นยังไงคะ ทานหนึ่งซองแล้วเห็นผลหรือเปล่า กล่องหนึ่งเราเห็นผลชัดเจนไหม ถ้าเราชัดเจนแล้วเนี่ย เราเวลาเราไปหาผู้มุ่งหวังใช่ไหมคะ เราก็จะแนะนำกาแฟได้อย่างเต็มอกเต็มใจของเรานะคะ พูดออกมาจากความรู้สึกที่เราได้ทานผลิตภัณฑ์นะคะ เพราะว่าถ้าเราอ่านอ่านจากโบชัวเราไม่ได้ทานเอง ความความที่เราจะไปพูดให้ผู้มุ่งหวังของเราผู้บริโภคของเราออกจากใจ มันก็เหมือนติดติดขัดขัดใช่ไหมคะ ถ้าเราทานเองเห็นผลเองออกจากธรรมชาติที่เราพูดออกมา มันรู้สึกว่ามันชัดเจนแล้วเขาทานแล้วรู้สึกเหมือนเรากลิ่นรสชาติเป็นยังไงเหมือนเรานะคะ ผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่เราจะคิดจะทำธุรกิจนะคะ ต้องทานให้ได้ทุกตัวนะคะ ต้องพูดออกมาให้ได้ให้ได้ทุกชนิดนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรามีอะไรบ้าง ต้องต้องอันนี้คืออันดับแรกเลยนะคะ ข้อสองนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ให้ครบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คะแนน ในเมื่อเราใช้ผลิตภัณฑ์ดีแล้วนะคะ เราอยากทำธุรกิจนะคะ เราก็ต้องรู้ว่าแผนการตลาดยังไงนะคะ แล้วเราผิด พี เอ็ม หนึ่ง คือขั้นต่ำคือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เพื่อให้เอามาทานแล้วก็มีสินค้าติดตัวนะคะ และเราก็สามารถที่ว่าเราเรากินดีแล้วบอกต่อแล้วแล้วผู้มุ่งหวังของเราอยากสมัครเป็นสมาชิก ถามว่าถ้าเราไม่ได้ปิด พี เอ็ม หนึ่ง เราจะมีรายได้ไหมคะ ไม่มีรายได้นะคะ แล้วถ้าเราปิด พี เอ็ม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วเรามีผู้มุ่งหวัง เอ่อ เขาจะสมัครเป็นสมาชิกต่อ ซื้อกาแฟกล่องเดียวเราได้เราได้โบนัสไหมคะ ได้ นี่คือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะ ว่าการที่เราเริ่มต้นทำธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งแล้วว่าผลประโยชน์ของเราได้ยังไงนะคะ นะคะ เข้าคอร์สการเรียนรู้ธุรกิจได้เร็วที่สุด ในเมื่อตัดสินใจทำธุรกิจแล้ว ความรู้เราเริ่มเข้ามาเราต้องศึกษา คอร์สอะไรที่บริษัทมีเราต้องเข้าศึกษานะคะ ถ้าเราไม่มีเวลาเราก็ที่บริษัทเรามีทั้งออนไลน์ออฟไลน์ให้เราศึกษาเรียนรู้ได้นะคะ และก็ยังอีกการที่เราจะเรียนรู้มันมีหลายหลายหลายทางมากที่บริษัท Prommit Global มีให้เราการเรียนรู้ออฟไลน์ออนไลน์ หรือว่าเข้าบริษัทวันเสาร์นะคะ ก็จะมีท่านวิทยากรผู้มากความสามารถเหมือนท่านอาจารย์ภูวสิทธิ์ ท่านอาจารย์รัชกฤษนะคะ หรือเราก็มีดรกฤษด้วยนะคะ คืออยากเราอยากรู้สินค้าตัวไหนที่เราไม่เข้าใจ เราสามารถสอบถามท่านได้เลยนะคะ ให้เรามีความรู้เพิ่มขึ้นน่ะ ที่เราที่จะเอ่อเวลาเราไปคุยกับลูกค้าผู้มุ่งหวังเนี่ยที่จะตอบได้อย่างชัดเจนไม่อึใช่ไหมคะ ก็มาดูการสต็อก อ่าเอาตัวนี้ก่อนนะคะ แฟ้มคู่มือใช่ไหมบริษัทเราก็มีนะคะ แฟ้มคู่มือบริษัทเรามี ถามว่าในแฟ้มคู่มือของเรามีอะไรบ้าง มีท่านประธาน ใช่ค่ะ เนี่ยที่ที่คุณป้านาฏนะคะ มีทั้งประธานบริษัทรองประธาน แล้วก็การจดทะเบียนการค้าของเราถูกต้องตามกฎหมาย บริษัทติดตั้งอยู่ที่ไหน เราเรามีแฟ้มให้ดู แล้วก็มีผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเห็นผลหลายๆท่านมากนะคะ เคสของเราเนี่ยเราเลือกมาเอ่อเป็นจริงทุกอย่างทุกท่านก็คงเคยเจอนะคะ และเหมือนอย่างจิงเองมีเห็นไหมคะ เห็นผลชัดเจนมากการทานคอลลาเจนของจิงเพราะว่าปวดเข่านะคะ ปวดเข่าออกจากการออกกำลังกายนี่คือเป็นตัวอย่างได้เห็นผลชัดเจน แล้วก็จิงก็ยืนตรงตรงนี้แล้วนะคะ เราสามารถที่เป็นเคสให้กับ ผู้มุ่งหวังของเราได้นะคะ ดับค่ะ <laughs> นะคะ แล้วก็ โบชัวสำคัญไหมคะ สำคัญมากๆ ถ้าเราไปหาลูกค้า ลูกค้ากำลังยุ่งอยู่เนี่ย ยุ่งอยู่เนี่ย เราจะไปพูด present ตอนนั้นก็ไม่ได้นะคะ ต้องวิเคราะห์ตรงนี้ด้วยนะคะ แต่เรามีโบรชัวร์อย่าลืมนะคะ เขียนชื่อและเบอร์โทรของเราด้วยนะคะ ให้กับลูกค้าของเรานะคะ ถ้าเขาไม่มีเวลาเราก็บอกว่าฝากโบรชัวร์ไว้ด้วยนะคะถ้าสนใจผลิตภัณฑ์สินค้าตัวไหนก็โทรมาสอบถามเราได้โทรฟรีนะคะนะคะ เราอย่าลืมฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ ติดตาม อย่าลืมนะคะ เราเปิดใจเขาแล้ว อย่าลืมติดตามนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างคะอ่านแล้วอ่านโบรชัวร์ยัง ลูกลูกค้าเป็นยังไง แล้วคู่มือวิเคราะห์รายชื่อเนี่ยก็สำคัญนะคะ เราไปหาลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังเนี่ยเราเราสมควรคือแรกๆเนี่ยเราต้องมีเขียนรายชื่อไว้ ลูกค้าคนนี้ มีปัญหาสุขภาพยังไง ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วเป็นยังไง รายชื่อกี่คนก็จดไว้เลยค่ะ จดฟรีใช่ไหม เป็นร้อยก็ได้นะคะ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ แล้วเรามาวิเคราะห์กันนะคะ ค่ะ แล้วก็ นัดวางแผนงานกับ upline ผู้แนะนำที่ปรึกษาในสายงานนะคะ ที่เราจะคิดว่าผู้มุ่งหวังคนนั้นที่จะร่วมทำธุรกิจกับเรา เรามาแรกๆคือเราการเรียนรู้ไม่ใช่ว่าเราเรียนรู้แล้วเรารู้เลยนะคะ เราต้องเรียนรู้หลายๆครั้งนะคะ ถ้าเรายังไม่เชี่ยวชาญพอนะคะ เรามี upline ทุกท่านคงมี upline ใช่ไหมคะ แนะนำทุกท่านมานะคะ เพราะฉะนั้นใช้ upline ได้เลยนะคะ ให้ upline ผู้แนะนำเราช่วยนะคะ ถ้าไม่สะดวกนะคะเอ่อไม่ไม่พาเราสามารถพาเข้าบริษัทได้นะคะ เรียนรู้ได้นะคะ เชิญและแนะนำโดยการใช้ระบบธุรกิจ สาม เอส เอ็ม เอ็ม นะคะ สาม เอส คือการขายนะคะ คืองานพื้นฐาน บางคนความสามารถไม่เท่ากันนะคะ บางคนขายเก่ง บางคนขยายเก่ง รู้จักคนมากมาย แต่อย่างน้อยทุกคนต้องรู้จักเกินสองคนอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ มาในนี้ในนี้แต่แต่ละคนก็แนะนำมาแบบว่าผู้มุ่งหวังหลายๆคนเลยนะ หลายๆคนนะคะได้นะคะ อันดับแรกนะคะ การที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ดีแล้ว เราจะไปแนะนำแนะนำคนอื่นต่อ บางคนก็ขายก่อนใช่ไหมคะ ขายก่อน แนะนำขายกาแฟขายได้ เห็นไหมเราก็ดีใจแล้ว เปิดใจด้วยการขายก่อน แต่บางคนขยาย บางคนที่มีประสบการณ์ที่มีเคยทำธุรกิจเครือข่ายมาแล้ว ตรงนี้ก็จะรู้ได้แล้วว่ารายได้มาจากไหน รายได้ได้เร็วที่สุดควรทำยังไงนะคะ เราทำงานคนเดียวขายคนเดียวเหนื่อยไหมคะ เหนื่อย เพราะฉะนั้นการทำระบบ เอ เอ็ม มันต้องเป็นองค์กร เป็นเครือข่าย ต้องช่วยเหลือกันนะคะ องค์กรแล้วประสบความสำเร็จพร้อมๆกันหลายๆท่านนะคะ และการบริการหัวใจสำคัญนะคะ เราไปแนะนำเขาแล้วนะคะ เราต้องบริการเมื่อลูกค้าผู้มุ่งหวังของเราต้องการสินค้าเพิ่มผลิตภัณฑ์เพิ่มนะคะ ถ้าอยู่ใกล้ๆเราแรกๆเราต้องบริการเขาก่อนนะคะ ให้เขาประทับใจ หรือถ้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่อยู่ต่างจังหวัดไปเราก็ต้องบริการด้วยการส่งเดี๋ยวนี้ง่ายมากเลยนะคะ ส่งเคอรี่อะไรเยอะแยะมากมายนะที่คอยบริการนะคะ หรือว่าต่อบริษัทเลยบริษัทส่งให้เลยนะคะ ต้องบริการ แล้วเราต้องต้องติดตามด้วยนะคะ บริการบางทีลูกค้าบางคนทานแล้วเกิดเกิดมีปัญหาขึ้นเหมือนเมื่อกี้ข้างล่างอ่ะจะมีแบบเคสแรกเลยของของพี่ชื่อชื่ออะไรไม่ทราบที่บอกว่าไขข้อเยอะ น้ำไขข้อเยอะ แต่ไม่เคยเคยได้ยินนะคะ ใช่ไหมคะอ่าเคสเคสของพี่เขาน้ำไขข้อเยอะครั้งแรกที่เคยได้ยินนะคะ แล้วก็เรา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 ต้องบริการเพราะว่าไอ้ทาน เราต้องรู้ด้วยนะคะว่าทานแล้วเป็นยังไงเราต้องศึกษาไงข้อมูลนะคะพี่นะแล้วแต่แต่พี่ก็ศึกษาหลายรอบแล้วพี่ก็รู้ว่าผลิตภัณฑ์ช่วยเหลือยังไงเห็นไหมคะก็แนะนำผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเพราะทานกับคอลลาเจนไม่ได้นะคะก็เพิ่มกวากาพวกกวากาเมะไปแล้วก็เมตาฟู้ดไปเห็นไหมคะการเรียนรู้สำคัญมากนะคะเพราะว่าแต่ละเคสลูกค้าเราที่ไปเจอแต่ละคนนะมีปัญหาสุขภาพไม่เหมือนกันนะคะเพราะนี่คือเป็นเคสศึกษาของเราศึกษายังไงศึกษาจากตัวเราเราเริ่มศึกษาก่อนแล้วหลังจากนั้นคนที่ศึกษาต่อไปคือผู้บริโภคของเราผู้มุ่งหวังของเรานะคะเห็นไหมคะประสบการณ์ของเราช่วยเราได้นะคะเรียนรู้ช่วยเราได้นะคะเอาไปฐานที่สองด้วยนะคะไปโดนนะก็สรุปว่าการเรียนรู้ฐานที่หนึ่งเนี่ยต้องเรียนรู้ไว้ผลิตภัณฑ์สำคัญมากๆนะคะแล้วการบริการดูแลเรียนรู้แล้วการอบรมวันนี้สัมมนาสองวันหนึ่งคืนเนี่ยเราได้อะไรบ้างคะเราได้เรียนรู้ได้ทุกฐานได้มีเพื่อนได้มีท่านวิทยากรและเรายังได้เจอท่านประธานนะคะสุดหล่อของเราท่านรองคนสวยของเรานะคะเห็นไหมคะว่าเราไปจัดประชุมที่ไหนเรายังมีท่านประธานและท่านรองด้วยแล้วก็ท่านวิทยากรเยอะแยะมากมายที่ให้ความรู้กับทุกท่านนะคะที่มาสัมมนาในวันนี้นะคะแล้วก็ที่ทำให้เราเรียนรู้เข้าใจฐานทุกฐานถึงวันนี้เรายังไม่เก่งแต่ว่าเราเพิ่มความรู้เราได้มากขึ้นนะคะเรามีทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะคะและมีทางซูมอีกนะคะถ้าคนที่ไม่เข้าใจนะคะให้เข้าฟังฟังฟรีนะคะศึกษาเรียนรู้ไว้นะคะศึกษาด้วยตัวเองมันจะจำได้ง่ายขึ้นดีกว่าไอ้เราไอ้เราฟังเองจะเข้าใจนะคะนะคะก็เรามีบริษัทเราก็มีท่านวิทยากรมากมายนะคะเรียนรู้ไว้นะคะเป็นสิ่งที่ดีนะคะก็อยากให้ทุกท่านประสบความสำเร็จทุกๆท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ